ไขมันในเลือดสูงเกิดจากอะไร ใครบ้างที่ไปตรวจเลือดแล้วคุณหมอบอกว่าไขมันเธอสูงนะ เธอต้องกลับไปคุมอาหารนะ แล้วถ้านัดครั้งหน้าไขมันยังสูงอยู่จะต้องกินยา เรามาดูกันว่าไขมันเราสูงได้ยังไง แรกเริ่มเลยนะคะ ก็เกิดจากเลือดเราข้นค่ะ ไม่ว่าจะข้นจากความหวานหรือน้ำตาลทุกรูปแบบหรือว่าเกิดจากภาวะขาดน้ำนะคะ ซึ่งด้วยความเลือดข้นนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ผนังหลอดเลือดของเราแข็งแล้วก็ชำรุดนะคะ จากนั้นร่างกายเราก็จะรับรู้ว่าหลอดเลือดชำรุดนะ สมองก็เลยเร่งให้ตับสร้างคอเลสเตอรอลมาซ่อมแล้วก็อุดตรงที่ชำรุดไว้ค่ะ เห็นไหมคะว่าร่างกายของเราเก่งมากๆค่ะ แต่เรานะคะก็ยังไม่รู้ตัวอยู่ว่าตัวเองมีภาวะเลือดข้นและตอนนี้ผนังหลอดเลือดกำลังชำรุดเสียหายอยู่ เราก็ยังคงกินหวาน กินน้ำหวานของหวาน น้ำหวานน้ำอัดลมผลไม้หวานๆอยู่เหมือนเดิม หลอดเลือดของเราค่ะ ก็ยังคงชำรุด ก็ยังแข็งต่อเนื่องเพิ่มทวีคูณขึ้น ตับของเราก็ต้องสร้างคอเลสเตอรอลมาซ่อมแซมเพิ่ม จากนั้นนะคะ เราไปตรวจเลือดอีกทีนึง อ้าว ไขมันในเลือดสูงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ยาลดไขมันมากินค่ะ ตอนนี้ใครมาถึงขั้นนี้แล้วบ้างกำลังทานยาลดไขมันอยู่ กด1บอกแตงโมหน่อยนะคะแตงโมจะหาวิธีแก้วิธีป้องกันโดยที่เราไม่ต้องทานยาลดไขมันมาบอกค่ะ